จังหวัดยโสธรครับคุณผู้ชม ได้มีการขับเคลื่อนการปลูกพืชหลังนาครับ ปลูกถั่วเขียวพันธุ์ KUML ครับ ลดการเผาและก็ลดฝุ่น PM2.5 และก็ยังเป็นการเสริมรายได้ครับ ให้กับเกษตรกรอีกนำครับ ที่โรงแรม JP Emerald ครับ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร นายชลินทร์ ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ได้เปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับ หลักสูตร Train the Trainer นะครับ เทคโนโลยีการผลิตพืชหลังนาแบบครบวงจร ถั่วเขียวพันธุ์ KUML นะครับ โดยมีนายนพดล พุกพอง เกษตรจังหวัดยโสธร หัวหน้าส่วนราชการนะครับ วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธร และก็เจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดยโสธร และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องครับ เข้าร่วมอบรม ซึ่งก็ประกอบไปด้วยนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรระดับอำเภอ ระดับจังหวัด เกษตรอำเภอ ของสำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธร และก็เจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร รวม 100 คน จังหวัดยโสธรครับ โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธร กรมส่งเสริมการเกษตรบูรณาการร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และกะเทคโนโลยีแห่งชาติ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และกะภาควิชาพืชไร่นา คณะเกษตรกำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในการขยายผลเทคโนโลยีการผลิตถั่วเขียวคุณภาพสายพันธุ์ KUML โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และกะเทคโนโลยีแห่งชาติ ได้ร่วมกับวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พัฒนาถั่วเขียวสายพันธุ์ดี หกสายพันธุ์ KUML 158 นะครับ ที่ได้ให้ผลผลิต 300 กิโลกรัมต่อไร่ ขนาดเม็ดใหญ่นะครับ มีความต้านทานต่อโรคนะครับ ราแป้ง และกะโรคใบจุด ซึ่งถั่วเขียวพันธุ์ KUML ครับ จะเป็นพืชทางเลือกในการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรช่วงหลังฤดูกาลเฮ็ดนา เนื่องจากเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยครับ อายุเก็บเกี่ยวก็ประมาณ 65 ถึง 70 มื้อ โดยใช้กลไกของตลาดนำการผลิต และกะการดำเนินการนะครับ ร่วมกับภาคเอกชน สหกรณ์การเกษตรอินทรีย์นะครับ เลิงนกทาไทยเจริญ จำกัด ในการรับซื้อผลิตถั่วเขียวพันธุ์ KUML ของพี่น้องเกษตรกร อีกทั้งยังเป็นการปลูกถั่วเขียวนะครับ พันธุ์ KUML ยังเป็นการลดการเผาในพื้นที่เกษตรกร หลังการเฮ็ดนาของพี่น้องเกษตรกร อันเป็นการลดการเกิดฝุ่นละออง PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดยโสธรอีกนำครับ